กับผมนักเรียนนายร้อยเจษฎาสุโข ชั้นปีที่3 ตอนสศ.1 เลขที่11ครับ คำว่ายูโดมาจากอักษรดันจิของคำว่ายู แปลว่าความอ่อนนุ่ม และโด แปลว่าวิถีทาง ดังนั้นคำว่ายูโดหมายถึง วิถีทางแห่งความอ่อนนุ่ม ต้นกำเนิดยูโด มาจากศิลปะป้องกันตัวในสมัยเมจิ ชื่อว่ายูยิตซู ซึ่งอาจารย์จิโงโระ คาโนะ ได้เป็นผู้เริ่มคิดค้นกฎเกณฑ์ของกีฬาประเภทนี้ขึ้นมา รวมถึงจัดตั้งโรงเรียนสอนยูโดในคริสตศักราช 1882 ชื่อโอโคคัง กติกา ยูโดแพ้ชนะกันที่1คะแนน เรียกว่าการทำอิปปัง ฟูลพอยต์ โดยมีเงื่อนไข 1. ทุ่มคู่แข่งโดยหงายหลังลงพื้นเวทีอันถูกต้องตามหลักของวิชายูโด หรือช้อนท่าทุ่มให้หลังคู่แข่งขันลงพื้นเต็มหลังคือ 100% 2. สามารถยกคู่แข่งขันขึ้นสูงประมาณเสมอไหล่ของตนในขณะที่คู่แข่งขันนอนหงายอยู่ 3. ท่าจับล็อกให้จำนน โดยจับล็อกคู่แข่งขันตามหลักท่าของยูโด ดิ้นไม่หลุดเป็นเวลา 20 วินาที 4. ในท่าล็อกรัดคอหรือหักแขน โดยคู่แข่งขันยอม หรือเป็นผลทำให้คู่แข่งขันหมดสติ วาซาอาริทำคะแนนได้ครึ่งคะแนน โดยมีเงื่อนไข 1. ทุ่มคู่ต่อสู้โดยกระทำได้ผลประมาณ 80% 2. จับท่าล็อกให้จำนนโดยจับในลักษณะอันถูกต้องและอีกฝ่ายดิ้นไม่หลุดเป็นเวลา 10-19 วินาที หมายเหตุ ในกรณีที่คู่แข่งขันทำได้วาซาอาริอยู่แล้ว ถ้าจับล็อกถูกต้องโดยใช้เวลาเพียง 19 วินาทีถือว่าชนะ 1 คะแนน ในกรณีทำคะแนนวาซาอาริ ถ้าทำได้ 2 วาซาอาริเท่ากับ 1 อิปปัง รุ่นน้ำหนัก นักกีฬาที่ลงแข่งขันในแต่ละรุ่นจะต้องมีน้ำหนักที่ถูกกำหนดไว้เท่านั้น เช่น 1. ถ้าเป็นรุ่น Extra Lightweight น้ำหนักจะต้องไม่เกิน 55 กิโลกรัม 2. ถ้าเป็นรุ่น Half Lightweight น้ำหนักจะต้องไม่เกิน 60 กิโลกรัม 3. รุ่น Lightweight น้ำหนักจะต้องไม่เกิน 66 กิโลกรัม 4. รุ่น Middleweight น้ำหนักจะต้องไม่เกิน 81 กิโลกรัม และ 5. รุ่น Openweight จะไม่จำกัดน้ำหนัก ดังนั้นเมื่อจะลงแข่งขันต้องมีการวัดน้ำหนักให้เรียบร้อยก่อน การชั่งน้ำหนักควรใส่กางเกงขาสั้น มีการเปลี่ยนตัวกระทันหันและน้ำหนักไม่ตรงตามที่ยื่นเอกสารไว้อาจจะถูกปรับแพ้ทั้งทีม สุดท้ายประเภทการแข่งขัน 1 ประเภทบุคคลชาย 2 ประเภทบุคคลหญิง 3 ประเภทท่าทุ่มมาตรฐานชาย 4 ประเภทท่าทุ่มมาตรฐานหญิง 5 ประเภททีมชาย 3 คน และ 6 ประเภททีมหญิง 3 คน ขอบคุณครับ